สถานีโทรทัศน์ไทยจีน tcctv ร่วมกับ สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำประเทศไทย และกระทรวงวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ขอเชิญร่วมงาน ฉลองมหาเทศกาลตรุษจีนกรุงเทพมหานคร ปี สองพันสิบสอง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษา บรรจบกับวาระครบรอบ สามสิบเจ็ด ปี ความสัมพันธ์ไทยจีน พบกับมหกรรมการแสดงที่ถือว่าเป็นที่สุดของประเทศจีน และที่สุดของประเทศไทย ตระการตากับโชว์อลังการจากสองวัฒนธรรม ที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อเทิดไท้องค์ราชัน โชว์ของเหล่าซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังทั้งไทย จีน ฮ่องกง มาเลเซีย พร้อมใจกันมาร่วมส่งความสุขให้แก่ท่าน มาร่วมฉลองมหาเทศกาลตรุษจีน สุดยิ่งใหญ่อลังการ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ณ ห้องเจ้าพระยา หอประชุมกองทัพเรือกรุงเทพมหานคร ให้สมกับ จงไทย อี้เจียชิน ไทยจง ฉวนเจียฝู ไทยจีน ใช่อื่นไกล ล้วนพี่น้องกัน